สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับผม ครับ คลิปนี้ก็มานำเสนอแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะ ครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง งวดวันที่ 25 ธันวาคม 66 เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็กลับมาแล้วเด้อครับพี่น้อง แม่กลับมาแล้วครับผม แม่ระยองครับพี่น้องเนาะ พี่น้องเอฟซีก็เป็นแฟนคลับแม่ก็มีหลายอยู่ครับผม ช่วงหนึ่งที่แม่มาให้แนวทางตัวเลขลาวพัฒนาก็ถือว่าเดินดีเด้อครับผม เลขแม่ระยองครับ สำหรับงวดวันที่ 25 ธันวาคม 66 ครับผม ครับ แม่ก็ได้มานำเสนออีกครั้งหนึ่งครับผม แนวทางลาวพัฒนาแม่ระยองครับ ถือว่าเด็ดคือกันเด้อครับผม แม่ระยองครับ น่าจะเข้ามาต่อเนื่องสามงวดติดก็มีครับผม เอางวดวันที่ 25 ก็พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะ ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนากับแม่ระยอง นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณแม่เด้อครับผม ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้องครับผม พาพี่น้องเอฟซีเปลี่ยนบรรยากาศครับผม ครับ วันนี้ครับพามาเบิ่งสวนครับผม พื้นที่นี้จะเป็นสวนครับ สวนผลไม้ครับ ถ้าเพิ่นนั่นเกิดครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าเบิ่งแล้วเพิ่นก็ถือว่าไปได้อยู่ครับผม แต่ว่าสิใหญ่เร็วบ่ครับผม นี่คือขนุน ขนุนเลี้ยงไปก็มีหมากฝรั่งครับผม ฝรั่งนี่ก็ขนุนอีกต้นหนึ่ง อีกต้นหมากฝรั่ง แล้วก็สุดท้ายนี่จะเป็นทุเรียนนะครับผม บ่รู้ว่าสิรอดบ่ครับผม <laughs> ทุเรียนครับพี่น้องเนาะ ครับ ตอนนี้ก็ปลงยอดใหม่ครับผม ทุเรียน เหลืออยู่ต้นเดียวครับผม อีกต้นหนึ่งไปแล้วครับผม เอา นี่ก็จะเป็นฝรั่ง ขนุน นี่มะม่วงครับผม มะม่วงซื้อมาใหม่ครับ แล้วก็มีชมพู่เด้อครับพี่น้อง ชมพู่ครับ แล้วก็นี่ก็บ่ใหญ่จักเทื่อครับพี่น้องครับผม มะยงชิด บ่โตครับผม ซื้อมาแต่โดนแล้วครับพี่น้อง นี่ของแม่เอฟซีหนองจอกเด้อครับผม ครับ พอดีย้ายมาจากหม่องใหม่ครับผม เพราะว่าเราบ่ไปหน้ามาหลังครับผม ก็เลยย้ายมาแล้วก็เลยเราปลงยอดใหม่ครับพี่น้อง ต้นนี้ครับ เอา ของแม่ FC หนองจอกแม่กับ ส่ง ต้นไม้มาให้ปลูกอยู่ครับผมถั่วพูก็กำลังงามครับพี่น้องเนาะถั่วพูแม่หนองจอกครับผมเพิ่นให้มาเป็นถั่วพู ยาวมากครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าออก หมากออกผลเดี๋ยวจิถ่ายเบิ่งเด้อครับผม ถั่วพูแม่ FC หนองจอกครับผมนี่ก็เป็นส้มพูอีก ครับ ต้นย่างไงครับพี่น้อง เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับแม่ระยองครับผม นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณแม่เด้อครับผมครับพี่น้องไปรับชมรับฟังเลขลาวพัฒนากับแม่กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมก่อนที่ไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องเผื่อมาอีกครับพี่น้องเนาะ834หรือว่า831ครับ ลาวพัฒนาเพื่อไปชนกับอาจารย์ใดก็ลอง จัดเบิ่งครับผม ลาวพัฒนาแม่ระยองครับพี่น้องครับ งวดนี้ครับแม่ก็ให้มาประเดิมเป็น งวดแรกครับผมหลังจากที่ ห่างหายจาก เวทีไปครับผมเนาะขึ้นเวทีใหม่อีกครั้งหนึ่ง ลาวพัฒนาแม่ระยองครับ เด่นบนล่าง594ครับ2ตัวบนล่าง40 49 50ครับผม41 51 59เน้นไปที่49 41 51และ59กันเบิ้ล33 55 77และ99ครับผม เบิ่งเป็นแนวทางซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้ครับพี่น้องเนาะแม่ไหมาเป็นงวดแรกครับ แม่ระยอง ครับพี่น้องพี่ ที่ เป็นแฟนคลับแม่ช่วงหนึ่งจะจำแม่ได้เด้อครับผม ลาวพัฒนาแม่ระยอง ครับ49 41 51 59ครับผม ที่เพิ่นเน้นให้ ครับบนล่างเด้อครับพี่น้องบนล่างครับ เอาพิจารณาเบิ่ง เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันครับแนวทางลาวพัฒนากะ นำเสนอไปส่วนหนึ่งก็มีเลขปูหา78กับผมงวดว่างหันปูให้เข่า54ตรงๆครับผม แล้วก็มีนำเสนอต่อมาก็จะเป็น พี่ปากกายครับพี่น้องเนาะเลขล่างเดินดีครับผม แล้วก็คนภูเขาเลขเด่นไม่พลาดครับพี่น้อง ครับแล้วก็ร่วมไปถึง FC ส่งให้เด่นเดินดีครับผมนำเสนอไปแล้วเด้อครับพี่น้อง ครับ กับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม ครับ นี่ครับแม่ระยองครับผมพี่น้องเนาะเพิ่นกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ 594 ครับผม ตัวเด่น สองตัวบนล่าง 40 49 50 41 51 59 เน้นไปที่ 49 41 51 และ 59 ครับพี่น้อง กันเบิ้ล 33 55 77 และ 99 ครับ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง เปรียบเทียบเบิ้งหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ครับผม ตัวเด่นตัวชนครับ งวดนี้แม่ขึ้นเวทีมาใหม่กะซ่อมเบิงพิจารณาเบิงก่อนก็ได้ครับผม ครับ เอาถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะ ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับพี่น้องครับผม ที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนากับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะ ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกัน ก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องครับ หลายๆเซียนเพิ่นก็มีที่เด็ดครับพี่น้องเนาะ ครับที่เด็ดแตกต่างกันไปครับ เลขลาวพัฒนาบ่ว่าจะเป็นพ่อแสวงพ่อบางพีครับ หรือว่าจะเป็นเลขของพ่อเสริฐครับพี่น้อง ครับพ่อเสริฐถ้าเพิ่นหลุดก็คือหลุดหมดเลยครับพี่น้องเนาะที่ตามมาน่าจะมีงวดเดียวแต่ผมในช่วงนี้ นอกนั้นนี่สายวิ่งลูด สายเด่นหรือว่าเลขวินครับผม แต่ว่าพอจะเน้นย้ำประจำคือเลขหลักหน่วยบนล่างครับผมเพิ่นว่ามาดีครับพี่น้องเนาะในส่วนนี้นะครับผมที่พี่น้องที่จะเก็บเป็นข้อมูลครับผม แต่ว่าเลขพอกับจับคู่เขาก็มีครับผม แต่ว่าสิเป็นหลายตัวครับผมเก่ามาเชียร์ก็เลยแนะนำให้พี่น้องที่เบิ่งตัวหลูดหรือว่าตัววินเอาครับพี่น้องเนาะส่วนกับอาจารย์ใดแน่สิครับผม หรือว่าเลขหลักหน่วยบนล่างส่วนอาจารย์ใดแน่ครับพี่น้องเนาะจับประกบกันครับเป็นข้อมูล เอาถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีครับผม 25 ธันวาคม 66 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ